เอาใส่ไว้ครับผมมาช่วงนี้ใส่ไว้ใส่ไว้ มา เฮ้ย บ้านเรือนเคียงกันแอบมองทุกวันเลยเชียวเห็นหน้าหน่อยเดียวไว้ใจน้ำเพียวฟันหาหากมีวันใดที่ชวนให้ไปไกลตาโอ้ยใจโอรามันเหมือนอย่างว่าถูกรถในไฟท่านน้องก็โจก็จีมาคุยกับพี่วันใดพี่แทบจะหอจะเหินแม่เดินแผ่นดินไม่ได้ถ้าน้องทำโกทำปลึงปึ้งตึงกับพี่วันใดพี่จากกระโดดเข้าไปให้มันไปไปชินอยาบ้านเรือนมอซอสิมีน้ำคลออุราเสมือนหนึ่งว่าวิมานลับค่านั่นเชียวหากมีงามงอนหลบเลือนไม่นอนกลมเกลียวรักเดียวใจเดียวไม่แลแล้วมองยังได้อีกเลยแม่คุณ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 นะโอตามเชยอย่างงอเลยงอไปเลยไม่เคยรักใครนี่นะ เอาตายไว้ครับผมมาช่วงนี้ตายตรงไหนใหญ่ตรงนั้นนะฮะ ขอให้เป็นจริงอย่างที่พูด เอาเตรียมตัวเตรียมตัว มา เฮ้ย บ้านเรือนเคียงกันแอบมองทุกวันเลยเชียวเห็นหน้าหน่อยเดียวไว้ใจน้องเพียวฟันหาหากมีวันใดที่ชวนให้ไปไกลตาโอ้ยใจโอรามันเหมือนอย่างว่าถูกรถในไฟถ้าน้องก็โจกก็จีมาคุยกับพี่วันใดพี่แทบจะหอจะเหินแม่เดินแผ่นดินไม่ได้ถ้าน้องทำโกทำปลึงปึ้งตึงกับพี่วันใดพี่จักกระโดดเข้าไปให้น้องไปใจชินองยาบ้านเรือนมอโซสิมีน้ำคลอโบราเสมือนหนึ่งว่าวิมานลับค่านั่นเชียวหากมีงามงอนหลงเรือนไม่นอนกลมเกลียวรักเดียวใจเดียวไม่แลเลี้ยวมองยังได้อีกเลยแม่คุณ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 นะอุตส่าห์เชยอย่างงออย่างงอไปเลยไม่เคยรักใครนี่นะ
ร้อนไหมเจ้าคุณแม่จ้าร้อนไหมจ้า
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเจ๊อ้วนยังไงจ้าช่วงนี้เจ๊อ้วนยังไง เฮ้ย
นี่แหละ
อ่า สุดยอดจริงๆเลยคนนี้ เอาช่วงนี้พี่ชายขอตามชาขึ้นมาจากให้ตามคำขอด้วยแล้วกันนะครับผมในช่วงนี้
ตามชาโจ๊กพึมในตรงนี้แล้วกันนะชา
อ่า
เธอลูกสีฉันเป็นเพียงล่างเก๊กฮวยนะเธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนจนนอนข้างเตียแต่ฉันต้องนอนข้างเตาเธอมีเชื้อเจ้าแต่ฉันนั้นมีเชื้อตนรักเธอเป็นคนงามละเกินความใฝ่ฝันผู้เคียงกับฉันนะที่เป็นได้คน
โอ้ยหา หา หากันก็ได้ ดอก
เธอน่ารักจนแต่ฉันต้อง นั่งรถเมล์เธอนอนบนเปลแต่ฉันต้องนอนพื้นปูนเธอเป็นชาวกรุงที่งามติดตึงดวงตาฉันเป็นชาวนาหน้าตาเหมือนตัวการ์ตูนรักเธอไกลกับฉันและดังดินกับฟ้าดังหงกับกาไม่เคียงคู่บุญ
โอ้ยหา หา หากันบ่ได้ ดอก
โอ้ยเธอเป็นคนสวยแต่ฉันนั้นเป็นคนโทรมเธอขาวหน้าดำแต่ฉันนั้นคนหน้าขอบจ้าเธอมีเงินทองที่ทองที่มีราคาเธอชอบซื้อนาจะชอบชอบเราจำนำและเธอเป็นคนดีและฉันนั้นเป็นคนเลวแต่ต่างคนเลวไม่มี
พร้อม
เธอ
พร้อม โอ้ยหา หา หากันบ่ได้ดอก
ขอบคุณแรงใจจากคุณแม่ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
ครับ
ขอให้แสนสวยแสนสวยแบบนี้นานๆเลยแล้วกัน อะไรนะ
อะไร
mini heart mini heart
เออขอบคุณมากแล้วกันนะฮะ
โยกไป
จ้าจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จ้าจ้า
เธอรู้สิ่งหญิงฉันที่เป็นงานแค่คุยนะเธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนจนเธอนอนข้างเตียงแต่ฉันต้องนอนข้างเตา เธอมีชื่อเธอแต่ฉันนั้นไม่เชื่อรักเธอเป็นคนงามตาเกินและความใฝ่ฝันผู้เคียงกับฉันนะที่เป็นได้คน
โอ้ยหา หา หากันบ่ได้ดอก
เธอนั่งรถยนต์แต่ฉันต้องนั่งรถเมล์เธอนอนบนเปลแต่ฉันต้องนอนพื้นปูนเธอเป็นชาวกรุงที่งามที่เต็มดวงตาฉันเป็นชาวนาหน้าตาเหมือนตัวการ์ตูนรักเธอไกลกับฉันละดังนี่กับฟ้า
ดังหงกับกาไม่เคียงคู่ โอ้ยหา หา หากันบ่ได้
คุณแม่จ๋าว่ายังไงโอ้ โอ้ยเธอเป็นคนสวยแต่ฉันนั้นเป็นคนโสดเธอขาวหน้าดำแต่ฉันนั้นคนหน้าดำเธอมีเงินทองที่ทองที่มีราคาเธอชอบซื้อนาแต่ฉันชอบเราจำนำรักเธอเป็นคนดีแต่ฉันนั้นเป็นคนเลวแต่กันคงเลวไม่มีงานเธอ
โอ้ยหา หา หากันบ่ได้ดอก
โอ้โห
หา หา หากันบ่ได้ดอก
วันนี้ต้อนรับนางนพมาศทั้งสามท่านด้วยแล้วกันนะครับผม
ครับผม
แหมสวยเหมือนนางฟ้าเลย
ออยากจะจีบมาสิ
ช้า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 
อาสามชาติพิไทยรอบนี้ต่อเนื่องกันเลยครับผมมาเชื่อนี้อ้าวสิบหมื่นสิบหมื่นจ้า
เอาช่วงนี้คนโสดจ้าคนโสดจ้าส่งเสียงหนึ่งทีจ้า
โอ้โหน่ารักเต่งๆจริงๆอาเจ็บดวงใจเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราเสียจนแหลกรานโอ้ความรักที่สุดแสนหวานกลับร้าวรานเพราะมีมารผจญอาสุดปัญญาเพราะว่าผมจนต้องจากหน้ามนละเหมือนคนอากินใจอามาสู่ขอเพราะเงินพอมีทำงานทางปีระวังละมีผู้เชยแต่อกเอ๋ยต้องกลับช้ำตรงมองไว้ไม่สมผมมีเงินไม่พอพอตาใจร้ายละหายตั้งหลายหมื่นแม่ยายยิ้มชื่นผมเบอร์ช้ำยัง
คุณจอดเลย
อาติดหมื่นติดหมื่นติดหมื่นละแม่ยิ้มระเลินผมลื่นลงคอ คุณพ่อ เราผมแย่ คุณแม่ ครับผมจน อาติดหมื่นผมเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คนขายอารมณ์ ราบลาแล้วขอเจราจรนะไม่ขออ้อนวอนละงองอนทางสิ้นหากเป็นเฮยคงขายผมกินต้องดับแดนดินละพอถูกกินถึงตายถ้าหมดคนขายแม่ยายยังอยู่จะให้นาดูต้องมีเทปพอตา
มือกีตาร์ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมอาจารย์ณัฐนพงษ์มาลายตรงนี้ยังไม่มีเมียนะจ๊ะ
อ่า เออ หวานเจี๊ยบเลยน็อต น็อตน็อตน็อต
ไงครับผม
มือกีตาร์บอกหวานเจี๊ยบเลยน็อต เออ
ถอยรถไปว่าได้รับสาวกลับบ้านแล้วคืนนี้
เออ
เอา
เอา one two three four
ตัดเธอ
เอาช่วงนี้ร้องได้ช่วยกันมาก อะติดหมื่นติดหมื่นติดหมื่นละแม่ยิ้มระเลินผมลื่นลงคอ คุณพ่อครับอาผมแย่ คุณแม่ครับอาผมจน อาติดหมื่นผมเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คนขายลูก อากราบลาแล้วขอเจราจรนะไม่ขออ้อนวอนละงองอนทางสิ้น หากเป็นเคยคงขายลาผมกินต้องดับลาแดนดินลาพอถูกกินลาถึงตายหมดคนขายแม่ยายยังอยู่จะให้นาดูต้องมีเทปพอตา
ขออีกไว้สักหนึ่งท่านแล้วกันนะครับผมนักร้องชายของเราก็ยังไม่มีเมียเหมือนกันนะจ๊ะ
อะไรนะ อ่า ครับผม
เพิ่งสละโสดเมื่อกี้เลย
อ่า
เพราะฉะนั้นรีบนะจ๊ะ ช้าช้าช้าหมดรอบจ้าคุณแม่จ๋
ครับผมขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านเลยนะครับนะในรอบตรงนี้กันนะครับกับทางด้านของลูกทุ่งย้อนยุคกันนะตามคำแนะนำที่ขอเพิ่มเติมขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้เลยทีเดียวนะครับอ่านะฮะ
ครับ
แล้วก็ ช่วงนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักนิดนึงแล้วกันนะครับเจ้าของรถยนต์นะครับหมายเลขทะเบียนนะครับบอยไม้ทอทหารนะครับเก้าสามเก้าสามนะครับ รบกวนขยับรถให้ด้วยนะครับถือว่ารถของท่านจอดขวางหน้าร้านส้มตำนะครับบอยไม้ทอทหารนะครับเก้าสามเก้าสามนะครับ อ่ะนะครับยังไงช่วงนี้ก็เดี๋ยวให้คณะของมิตรลำนะครับทุกท่านได้พักเบรกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่ามีเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับบอกว่าเดี๋ยวรอบนี้ขอจัดในช่วงของรอบโชว์สักนิดหนึ่งอ่านะครับแต่ว่าบรรยากาศของรอบโชว์ครับคืนนี้บอกว่าขอเป็นโชว์เดี่ยวเลยอ่านะครับทางด้านของเฟเนมนะครับแนะนำขึ้นมาบอกเรียกว่าเลือกมาเลยทีเดียวนะครับทีมงานจันแก้วนะครับนะขอเป็นแนตตี้ไอนะครับแล้วก็คณะน้องโบนะครับโบนะครับแล้วก็เพชรโสภานะครับพราวนะครับแล้วก็พรพรหมนะครับแก้มนะครับอ่านะครับอันนี้รายนามตามนี้เลยนะครับรายนามตามนี้เลยนะครับแนตตี้ไอโบพราวแล้วก็แก้มนะครับนะทั้งหมดน่าจะเป็นห้าคนเนาะห้าคนนะครับมาตามที่ท่านผู้ใหญ่เนมได้แนะนำขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวจัดให้นะจัดให้นะครับในช่วงบรรยากาศของรอบโชว์ตรงนี้แนะนำกันมาสองบทเพลงนะครับบรรยากาศของรอบโชว์ผมว่าขอหักคอยเท่งแล้วก็ยิ่งเย้ายิ่งรอยนั่นเองนะครับแนะนำกันมาเดี๋ยวเราจัดให้แล้วกันนะครับเรียกว่า
อ่าฮะ อ่า อ๋อฮะ อ๋อ ครับผม อ่าฮะ
request กันมาบอกว่าจัดได้เลยจัดได้เลยนะครับตอนนี้น้องๆพร้อมหรือยังเอ่ยน่าจะพร้อมกันแล้วนะครับสำหรับ
ครับ
ทั้งสี่ทีมงานด้วยนะครับทั้งสี่ทีมงานเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวจัดให้เลยแล้วกันนะครับช่วงของรอบโชว์นะเดี๋ยวเริ่มจากหักคอยเท่งกันก่อนแล้ว
อ่าฮะ